สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ ชาแนลนะคะพี่น้อง คือมื้อนี้จะมาเปิดคลิปที่หลังนะคะเพราะเป็นหยังตีเพราะว่าเมื่อวานนี้บ่ได้เปิดคลิปนะคะ คือถ่ายไว้ทั้งวันนะ แต่ว่าคลิปบ่ได้เปิดพี่น้อง
เยี่ยม
มีแต่ปิดคลิป
เยี่ยม
ก็เลย <laughs> ว่าเปิดมาเปิดคลิปเป็นมือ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 นี้นะคะ แต่ว่าคลิปนี่เป็นของเมื่อวานนี้นะคะ เข้าใจเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เปิดเข้าใจนุ่นเพราะว่านุ่นหลงหน้าหลงหลังนะคะ เพราะมันหลายสิ่งหลายอย่างนะเพราะว่าเฮากะอันทั้งวันทั้งสองมือนะคะทั้งเมื่อวานแล้วก็มื้อนี้เนาะมื้อนี้กะกะเรียบร้อยแล้วนะคะ คือตอนนี้ปิดปิดอ่ากองปิดยังแล้วนะคะ คือถ่ายเรียบร้อย ตุ้ยนุ้ยเป็นไงคะ
สบายดีครับผม
สบายอหย่างว่านี่หัวหยอง
สบายดี เป็นไง
ฮะ
อยู่นั่น
บ่มันใส่หมวกซื่อ
ใส่หมวกโอ้
แกแรกครับมือนี่ตื้อนี่
อันตาเห็นตาหนาก็มันตา
เอาโอ้ยเอาเอาเอา
โอเคนะ คืออันนี้เป็นทีมทีมกองทายนะ เป็นพกกนะคะผู้กำกับนะคะ
สองคน
อ่า ผู้กำกับเพื่อน
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วครับอยู่นี่แหละครับเบิดแล้ว
ทั้งสองวันนะคะ แล้วพอดีสองมือนี่คือ ฝนตกลิ้นทั้งสองมือได้พี่น้องแต่ว่าเขาก็สู้เขาก็ทายมาจนแล้วเรียบร้อยนะ พี่น้องก็รอติดตาม
แต่ว่าผมว่ามันเข้ากับอันเพลงอยู่เด้
แมนใช่ว่าวิกินขารถ
แม่นครับ
MV นี่
แม่นอีหลีโลด
ต้องให้พวกเจ้าเตรียมที่ชู่เตรียมผ้ามาเช็ดน้ำตาได้เลย
มี
เตรียมศูนย์
มีฮอดฉากน้องในตาเด้อครับผม รอติดตามเบิ่ง
มีแมนมีหอดฉากน้องนาริตานะคะพี่น้องก็ต้องรอดู
แบบ หลายคนบ่เคยเห็นเลย
โอเคค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามพี่น้องก็อย่าลืมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อวันที่ 28 อ่า พฤษภาคมนี้นะคะ
ครับผม
28 พฤษภาคมนี้นะคะ อ่า ตุยหนุ่ยกับจิตาต่อมือมืออื่นถึงมือแรกนี่
มื้ออื่นครับคิดว่า
เริ่มมืออื่นนะคะ มีเวลาตัดมือหนึ่งถึงสองมือนะคะ
มื้ออื่นยี่สิบหก
เอออันนี้ทั้งทายทั้งตัดเองนะคะ เพราะว่าเขาลงยี่แปดเป็นบอประมาณนะ
เวลาตัดมันบ่ฮู้ว่าจักมื้อครับ แต่ว่าต้องส่งงาน27
ต้องให้ท่านเป็นบ่เพราะว่าบอดลงกันน่ะสิลงช่วงช่วงไหนช่วงเช้าบ่ยี่แปดน่าจะเป็นช่วงบ่ช่วงเช้ากะ แบบ
น่าน่าจะยามแลงวะคิดว่ายามแลง
ยามแลงแต่ปกติมันจะหกโมงแลงห้าโมงแลงจังซี่เนาะเพิ่นลงเนาะแต่ว่าพี่น้องก็รอชมนะคะ เดี๋ยวเพิ่นจะมาอัปเดตในการปล่อยเพลงอีกรอบหนึงนะคะ รอชม อ่า บอสเพิ่นสิโพสต์ในเพจแล้วเพิ่นดอกเพจบอลำแพรวพราวนะคะ เป็นเป็นเพจเพิ่น
วันที่ยี่สิบเก้าก็อาจจะร้องเทิงเวทีเนาะในในกลุ่มปิด
วันที่ยี่สิบเก้านี่บอสจะสิในกลุ่มปิดบอสจะสิร้องอ่าสดนะคะแมน
เปิดตัวเพลงใหม่
แม่นครับ
เป็นร้องสดดนตรีสดพี่น้องก็อย่าลืมติดตามนะคะผู้ใดบ่ทันซื้อตั๋วพี่น้องก็ฟ้าวซื้อนะคะ จะได้ท่านเหตุการณ์จะได้เบิ่งทันทีนะคะสิบ่ได้เบิ่งย้อนหลัง เพราะว่าการเบิ่งไลฟ์สดพอหมู่นี่มันม่วนเด้พี่น้องเห็นคอมเมนต์นั่นแม่น
มีหมู่คุยในคอมเมนต์พร้อม
แต่ว่าไปเบิ่งย้อนหลังนี่โอ้ยเสียดายเด้เนาะก็จังซี่นะ
มิดจีรี
โอเคค่ะพี่น้องฝากให้กำลังใจทีมงานเราทุกคนด้วยนะคะ
ตกตกอยู่นี่ก็ตก
ปาดแบบช้ำ
ต้นในฮอน
บอสแต่งหน้าแม่ปอมาแต่งหน้าให้บอสนะคะ
ไม่กินเราไปกินในออฟฟิศ
บอสบอกว่านุซี่ต้องไปว่าไปแบกโซฟา
ใช่นุชซี่ต้องไปแบกโซฟากับเอเล่
ทีมต้องเอาตัวยูมาก่อน
ต้องตาล
โอ้ไม่ได้คุยยังไง
แต่ตอนนี้ฝ้าห้องนะคะ ตอนนี้
เนี่ยมองนี้ก็มองนี้เอาขึ้นเปิดเลย
บอสแต่งหน้านะคะ จะไปถ่าย MV นะคะ
อ้าลูกสาวฉันโทรมา
เออ
พอดีเนาะอัน
งานเอาขึ้นเลย
ป้าแจ๋วมันโทรมา
จ้าเอ๋ลูก แม่สวยไหมลูกเออน่ะ
โอ้ยเสียง
อืม
หนูจ๋า
ใครอยู่บ่ห้องแป้นแป้นนะ
หนูจ๋า
เอาแม่คือสิแกล้งลูกคักแท้อุ้ยผู้ลางคนมาอยู่เนาะ
มา
แม่
มาจุ๊บมาจุ๊บให้กำลังใจหน่อยเร็วๆแม่จะไปถ่าย MV นะ
แม่ไม่อวยพรวันเกิดน้องโจเหรอ
ยังค่ะพอดีทำงานอยู่
อันตุ้ยมันมาหอดเด็กมันก็เลยอันให้มันนอนซะก่อน
ใช่ เขาก็จะ inbox หากันส่วนตัว
อ๋อจ้าพูดแล้วพี่จ๋าแม่ประกอบความพี่น้อง
ลูก จุ๊บหน่อยค่ะ
อุ้ย
เออ
ว้าย
เสียง
เสียง
มีหมาน้อย
บอสแต่งตัวจะไปถ่ายซิงค์อ่า เพลงใหม่บอสนะคะ
จุ๊บหน่อยลูก
รับรองมวนพี่น้อง
จุ๊บหน่อยค่ะ
มวนอีหลีนูดฟังมาแล้ว
ขอเสียงหน่อยค่ะ
ก็อยู่หน่อย
นี
พี่น้องก็รอติด่ตามกันนะจ๊ะ ตอนนี้บอสกำลังแต่งตัวนะคะแล้วมันนี่ฟ้าห้องพี่น้อง
อะไรคะลูก ไหนไหนตาชมหวานหน่อยค่ะ
อะไร
อยากจิ้ม
ขอเสียงหน่อยลูก ขอเสียงหน่อยค่ะอ้ายขอเสียงหน่อยค่ะ
นาริตาเห็นแอปโอนเงินไหมลูกกด
ไม่ไม่จะบอกเป็นค่ะไม่จะบอกเป็นเป็นตะไบตะแบบนั้นค่ะ
เฮ้ยเสียง โอ๊ยนุ่มหมุนดีกว่า
ลูก ลูกหนูจ๋า
เออแม่เสร็จแล้ว
อืม
แม่สวยยังคะ
ต้องให้เราหน่อย
หนู
อยากจิ้มโทรศัพท์ได้เนาะ
เดี๋ยวแม่จะไปจุ๊บอยู่นะ
ตอนนี้เขาแต่งหน้าแต่งผมแล้วแล้วนะคะพี่น้อง
ไปทายหวยโค้ง
เดี๋ยวบอสจะไปถ่าย
เป็นสีแก้วบอก
ซิงเพลงนะคะกับแม่ปอโอ
งานมันพี่แก้ว
มันสีแก้วมันก็ให้สิตก
เคค่ะ เดี๋ยวนุ่นจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะคะพี่น้อง
เอฟเฟกต์ไง
จาก
แม่
สบายดีป่ะจ้า
สบายดีจ้า
ถ่ายคลิปจนแล้วบ่ฮู้ว่านอนอยู่นี่ถ่ายคลิปบ่จนแล้วว่าหันนี้
ตอนกลจะมาสูดๆอยู่บ่
นอนอยู่ในเอ็นนั่นอันอิหยังตัวนี้
คอกอะนาริตาใหญ่นะจ๊ะ
ของอะไรแต่อุ๊ย
B สองอยู่กับ B สอง
B B หนึ่ง B สองนะคะ
ใช่
น้องสาวว่าอยู่นี่ก็เลยนอนแท้
บ่ได้แท้นอนได้นี่บ่ฮู้เด้นี่
สบาย
ดูแล้วเอาอยู่นี่เอาพี่เอกคือนอนอยู่นี่ซั่น
สบายจ้ะ
ก็ลืมไปว่าเมื่อคืนนั่นอัน อันนี่หนึ่งเนาะ
พระจี
ชมพระอาทิตย์ตอนเช้า
พระจีพระจีดึกไปหน่อย
เหมือนฝนจะตกบอสบอกว่าเฮาไปหามโซฟาว่าซั่น
ยังไม่รู้เลยว่าต้อง
อ๋อ
โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปดูบรรยากาศต่อจ้า
ฝนตก
บอสวางไหนของหัน
เอาประสานผู้ชายบรรยายก่อนสอนล่าสันโอ้ย
โอ้
นอน
ย
แจ้งหนาแล้วพี่น้องแต่ว่าฝนตกพี่น้อง
เร็ว ฝนตกบักคัก
ทุกงานกัน
เออคือสวยแต่บอด
เดี๋ยวเอาอุปกรณ์อุปกรณ์ทำ
เกินไฟยิ่งสวย ก็งามอยู่แล้วไหม
สวย
สวยไหม
แบบแบบ
แม็กรวบรวบมา
แบบลูกฝรั่งจังซี่แหม
แค่ก่อนลงไปข้างล่างเด้อ
อีหลี
อู้คือตกแห้งแต่ตอนนี้
ดูนมสิ อิหยัง
ขาตกอ่ะ
นี่ยังก็แฟน
ค่าส่ง
ตอนนี้เปลี่ยนโลอีกหนึ่งที่นะคะ
แม่ฝนแรงแล้วนะแม่
กระเป๋าล่ะ
ฝนจะตกพี่น้อง
เราจะถ่ายกลางสายฝนเพราะว่ามันเป็นเพลงเศร้าเราต้องร้องไห้กลางสายฝน
เนี่ยเราไปเล่นกันยาให้หน่อนเวลาเดินเด้อ
อะไร
ให้บัวฉีดยาให้ก็ได้ดอก
กระเป๋าคนละอัน เมื่อกี้กำลังถวายบัวให้ผู้ใหญ่บ้าน
เอาขอยเห็นอยู่เด้อแม่ว่าหัน สวยนะคะ อันนี้แม่ปอแม่ปอสวยสวยแม่ปอสวยเอา
โอ้ยคือซูมไก่แต่
แต่จะมาแตะต้องนะ
ทำไมต้องซูมหน้าผากเราด้วยเนาะ
แม่บ้านนี้มันบ่อยากอะไรมากวนเพิ่น
มือเท่ากับเซตผู้กำกับด้วยมือเนี่ยเนาะเท่ากับส้บาย
โอ
เพราะ
แต่ว่าไม่ปอก็ต้องแต่งหน้าแฮน
เพราะว่าถ่ายถ่ายถ่ายสองมื้อนะคะ พี่น้อง ถ่ายสองมื้อ
สองมือ
ถ่ายสองมื้อ
แม็กมาทำผม
อันนี้ช่างผมเพิ่นนะคะ ช่างผม
ใช่รองเท้าอยู่บ่เนี่ยใช่
ใส่จ้า
เออเธอมาทำผม
โอเคค่ะ เอาโอเคพี่น้องเดี๋ยวจังรอติดตามนะคะ MV ออกวันที่ 28 นี้นะคะ เร็วๆ แบบเร็วๆเลยพี่น้อง
แบบจุดจั่ว
รอติดตามนะคะ
ไม่มีใครทำ
ตอนนี้เรากำลัง อ่าจะกลับหอดบ้านพักนะคะ
ตอนนี้เขากำลัง
โอ้กำลังนั่นเห็นบ่อยากเอาตอนนี้เรากำลังกลับมาบ้านพักนะคะ ว่าถ่ายซิง MV บอสเสร็จแล้วนะคะตอนเหลือถ่ายเป็นเนื้อเรื่อง story เรื่องราวนะคะอันอันนี้บอสเพิ่นจอดมาเอาอีหนูน้อย อีหนูน้อยนาริตะนะคะ
ว่าจะแห้งเปียก
อีหลาจิหมาน้อยนะคะ
บ่ได้เอาจ้อย
เอาบ่ได้เอาซ้ำมาสั่นบอสว่า
อีหนูอาบเอ้ยหนูนอนแล้ว
วันนี้โอ้ยบอลแล้วลงทุนแทนได้พี่น้องพวกเจ้าทารุณเอาใน
ที่ตูนยัน
MV เลยแบบ
เดี๋ยว
สุดยอดแบบแก้วรวด ตอนนี้บอลเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นน่าสิ
ไอ้มือ
สองวันถึง
กลับไปอาบน้ำก่อนแล้วก็จั่งสิกลับมาเอาอีหนูนะคะ
สองวันถึง
อีหนูน้อยของเรานะคะน้องนาริตะ
ยี่สิบสี่
นะคะ ตอนนี้ก็น่าจะหอดบ้านพักแล้วพี่น้อง ตอนนี้จะถึงบ้านพักพี่เอขับรถนะคะ
ในตาใหญ่ค่ะในตาเล็กหลับ
อ๋อนี่ตาอันนี้ตาไง
ตาเล็กหลับ
ขับรถเป็นบ่โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวรอฝากไว้รอฝากมาสั่นฝากติดตามผลงานบอสด้วยนะคะ วันที่ 28 พฤษภาคมนี้นะคะ แบบรวดเร็วทันใจพี่น้องอีกสามหมื่นสี่หมื่นนี่แหละ รอชมได้เลยนะคะ ทั่วโลกใน YouTube ของเรานะคะ ไปแล้วพี่น้อง
แล้วก็มีเซอร์ไพรส์นะ
ฮะโซฟายังแม่
น้องนาริตะเข้าร่วมแสดงด้วย
อืม น้องน้องในตากับเขาอันใน MV นี่นำเด้อพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้อง โอเคไปก่อนหอดบ้านแล้วนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ประตูนะจ๊ะ.